ในยุคที่ลูกค้าใหม่ๆ เติบโตขึ้น คุณคุยกับเขารู้เรื่องไหม
คุณจะทำให้ยอดขายของร้านค้าคุณเติบโตขึ้น มีคนเข้ามากขึ้น โดยใช้เงินน้อยลงได้ยังไง
กฎหมายพรบต่างๆ จรรยาบรรณในการทำโฆษณา อะไรควรทำและไม่ควรทำกฎกติกามารยาทเป็นอย่างไร
ผมจะมาเฉลยทุกความสงสัยในเรื่องสื่อ display บนเว็บไซต์และโลกออนไลน์
ถ้าคุณอยากรู้ว่าการทำ SEO แบบมีคุณภาพทำอย่างไร และสามารถเพิ่มยอดขายแบบยั่งยืนได้ยังไง
ปัญหาคือเมื่อคุณเข้ามาดูแลโปรเจกต์ยังมีเรื่องยากๆอีกหลายเรื่อง และเทคโนโลยีใหม่ที่คุณต้องอัปเดต
หลักสูตรนี้จะเป็นเข็มทิศให้กับผู้เรียนในการเดินเข้าป่า Keyword Search ค่ะ
เราจะลงลึกตั้งแต่การเก็บ Data การวิเคราะห์ Data แล้วก็การขึ้นแคมเปญจริง
และการวางแผนโฆษณาก็จะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากสำหรับคุณอีกต่อไป
Mix to Win in the Digital Platform World.
แล้วมาคุยกันต่อที่ DIQ Academy ครับ